สวัสดีครับผมมาร์คนี่เกิดช่อง ThaiTopFitness วันนี้ผมจะจัดอันดับ ห้า สิ่งที่สำคัญมากสำหรับการสร้างรูปร่างที่ดีนะครับ แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของสิ่งที่สำคัญสำหรับรูปร่างที่ดีนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง fitway dot com ครับ fitway dot com เป็นเว็บไซต์ที่ขายอาหารเสริมที่ดีที่สุด และถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มี Fitness อีกด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตเวย์ ดอท คอม เมื่อเราต้องการสร้างรูปร่างที่ดีหรือว่าสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นเรามักจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็งงกันนะครับว่า อะไรสำคัญที่สุดล่ะ เพราะว่าคนนี้ก็บอกว่าอาหารเสริมตัวนี้สำคัญที่สุด คนนี้ก็บอกว่าตารางการฝึกซ้อมแบบนี้ดีที่สุด คนนี้ก็บอกว่า diet แบบนี้ต้องหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตหรือว่าต้องตัดไขมันออกไปแล้วแบบสรุปว่าอะไรสำคัญที่สุดล่ะ วันนี้ผมมี ห้า สิ่งที่สำคัญมากในการสร้างรูปร่างที่ดี ผมจะจัดอันดับความสำคัญ เริ่มจากความสำคัญที่น้อยที่สุด แต่ก็ยังสำคัญอยู่นะครับ แล้วก็ที่หนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อันดับที่ห้า อาหารเสริมครับ อาหารเสริมมันสำคัญแต่ว่าคนชอบให้ความหวังกับมันมากจนเกินไปครับ คือเขาก็จะซื้อพวก fat burner มา แล้วก็คิดไปว่ากินแล้วผอม กินแล้วหุ่นดีนะ ตามที่คนโฆษณากันในพวก Instagram แล้วก็ Facebook แต่ว่าคุณยังต้อง diet อยู่นะครับ ถ้าคุณกินอาหารขยะ ไม่ออกกำลังกาย แล้วก็มากินอาหารเสริม อย่าได้คิดว่าหุ่นจะออกมาดูดีนะครับ อย่าได้คิดแบบนั้นครับ อาหารเสริมเนี่ยมันจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง ในเมื่อการกินของเราการออกกำลังกายของเรานั้นดีอยู่แล้วนะครับ มันจะช่วยเราบ้างก็คือมันเป็นอาหารเสริมมันเสริมเข้าไปนึกออกไหมครับ ถ้าเราเป็นจะเป็นพวกโปรตีนนะครับ ก็เช่นเดียวกัน เวย์โปรตีนมันไม่ได้เป็นยาวิเศษนะครับ เราจะกินเวย์โปรตีนในเมื่อเราคำนวณว่าโอเคในหนึ่งวันเราต้องกินโปรตีนสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมหรือว่าสองร้อยกรัมเท่าไรก็ตามครับ เราเห็นว่าเนี่ยจากอาหารปกติของเรามื้อหลักตามตามมื้อหลักของเราครับ กินแค่หนึ่งร้อยยี่สิบก็ไม่ถึง เราจะเสริมเอาด้วยเวย์โปรตีนนะครับ แต่อย่าได้คิดว่ากินเวย์โปรตีนแล้วนั่งอยู่บ้านดูทีวีกล้ามจะขึ้นนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อันดับที่สี่ท่าออกกำลังกาย ท่าออกกำลังกายก็สำคัญนะครับ แต่ว่าอย่าได้คิดว่าท่าใดท่าหนึ่งเนี่ยแหละมันเป็นท่าที่สำคัญมากๆ เพราะมีท่าอื่นที่เราเล่นได้เสมอนะครับ ยกตัวอย่าง Dorian Yates เขามีเขียนบทความยาวมากว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ squat นะครับ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าไม่ squat จะสร้างกล้ามขาได้ยังไงนะครับ เขาก็เล่น leg press นะครับ ซึ่งถ้าดูขาของเขาโหดมากใหญ่มากนะครับ มันมีท่าอื่นที่เราสามารถที่จะเล่นได้เสมอนะครับ มันไม่ได้รูปร่างที่ดูดีนะครับ มันดูว่าความแข็งแรงไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่าใดท่าหนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเล่นหน้าท้องนะครับ หลายหลายคนชอบคิดว่าการซิทอัพหรือว่าเล่นหน้าท้องจะช่วยลดพุงนะครับ ที่แท้จริงการลดพุงนั้นเกิดจากการ diet และการออกกำลังกายทั่วไปนะครับ การที่จะเล่นหน้าท้องหน้าท้องนั้นไม่ได้ทำให้เราลดพุงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าออกกำลังกายต่างๆสำคัญครับ แต่อย่าได้คิดว่าท่านี้แหละมันเป็นท่าที่สำคัญมาก อันดับที่สามตารางการออกกำลังกาย คือถ้าคุณเป็นนักกีฬาอย่างเช่นเนี่ยคุณเป็นนักวิ่งหรือว่าเป็นนักมวยนะครับ ตารางการฝึกซ้อมอาจจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก คุณต้องการหาว่าเนี่ยจุดหาจุดด้อยของตัวเองนะว่าจุดอ่อนคืออะไรแล้วก็ไปแก้ไขนะครับ แต่สำหรับคนทั่วไปมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเราเล่น cardio เพื่อความความแข็งแรงของหัวใจเพื่อการเผาผลาญทำให้ร่างกายฟิตขึ้น เรามีการเล่น weight เพื่อทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะจัดอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเวลาว่างของเรา แล้วยังไงก็ตามนะครับ ทุกประมาณ หกถึงแปด หรือว่า สิบสอง สัปดาห์เราก็จะเปลี่ยนตารางการฝึกซ้อมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตารางแบบนี้ไม่ได้ดีกว่าตารางแบบนี้นะครับ ที่แท้จริงนะครับ แค่ขอให้มีตารางสักตารางหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆครับ อันดับที่สองพฤติกรรมในการกิน ผมไม่ยอมใช้คำว่า diet เพราะว่า diet นั้นไม่ยั่งยืนนะครับ ผมเห็นหลายๆครั้งที่ แบบลูก train นะครับ ถามโค้ชถามเทรนเนอร์ว่าฉันต้องกินแบบนี้นานแค่ไหน แสดงว่าผิดตั้งแต่แรกนะครับ ผิดตั้งแต่แรกเพราะลูก train นี่เลยว่าคนที่กินตามนั้นตาม diet นั้นนะครับไม่ชอบ ซึ่งถ้าทำในในสิ่งที่เราไม่ชอบเราจะทำมันนานๆได้เหรอ มันไม่มีไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ถ้าเรากินอะไรที่เรามองว่าอันเนี้ยไม่ยั่งยืนก็อย่าได้เริ่มตั้งแต่แรก เพราะเสียเวลานะครับ สุดท้ายก็จะ fail พฤติกรรมในการกินมันก็แตกต่างกันไป เราก็จะกินอย่างมีสตินะครับ เราก็จะสังเกตตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหนที่ชอบกินอาหารขยะตอนเวลาไหน ชอบกินหวาน ชอบกินเค็ม ชอบกินของทอดไหม เราจะได้จัดการกินของเราให้มันดีขึ้นทุกๆวันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า แล้วก็มันจะยั่งยืนกว่า จะยกตัวอย่างถ้าผมกินสลัดช่วงเช้านะครับ กับโปรตีน แต่แบบมื้อเล็กๆนะครับ รู้สึกว่าโอเค วันนี้จะลดน้ำหนักจะสุขภาพแข็งแรงมากๆ ช่วงกลางวันก็กินน้อยมากๆ คิดอยู่ว่าเอ้ยนี่แหละจะลดน้ำหนักได้อย่างดีเลยครับ พอถึงเวลาสองทุ่มสามทุ่ม ความเครียดจากเรื่องงานเนี่ยมันสะสม โดนแฟนด่า มีปัญหาอะไรสักอย่าง แล้วก็ความหิวเนี่ยมันสะสมไปเรื่อยๆ ผมก็จะหลุดจากไดผมก็จะกินอาหารขยะ ผมก็จะกินแบบเละเทะนะครับ การกินแบบนี้ไม่ดีครับ มันไม่ยั่งยืน มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนแบบไหน เราชอบหิวข้าวเมื่อไหร่ เราชอบกินหวาน ชอบกินเค็มไหม ชอบกินทอดไหม เราชอบกินแบบไหนเมื่อไหร่ เราเป็นคนที่กินเยอะมากข้าวเช้า แล้วก็สิบเอ็ดโมงเนี่ยง่วงจะหลับ โอเค แก้ไขปรับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ไขให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ซึ่งพฤติกรรมในการกินของผมอาจจะไม่เหมาะกับของคุณนะครับ เราต้องหาของตัวเองนะครับ ผมถึงชอบเรียกว่าพฤติกรรมในการกินไม่ใช่ diet ครับ แล้วอันดับที่หนึ่งก็คือความสม่ำเสมอครับ แน่นอนความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณมีตารางการฝึกซ้อมที่ดีที่สุด แล้วก็พฤติกรรมการกินเนี่ยเทพมากๆ แต่คุณทำมันเกินสองวันไม่ได้ก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ แล้วคุณต้องหาวิธีการกินพฤติกรรมการในการกินที่คุณทำได้นานๆ ผมถึงไม่ชอบเรียกว่า diet หรือว่าเลือก diet ต่างๆ เพราะมันไม่ยั่งยืน ส่วนของตารางการฝึกซ้อมนะครับ หลายหลายคนชอบถามผมระหว่างการปั่นจักรยานกับการวิ่งอันไหนเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่ากันต่อหนึ่งนาทีนะครับ อย่าได้มองสั้น เราต้องมองในแบบดูภาพใหญ่ระยะยาวนะครับ ว่าอะไรที่เราชอบเราจะทำมันบ่อยๆนะครับ ส่วนของท่าออกกำลังกายถ้าคุณเกลียดท่านี้มากๆก็ให้เปลี่ยนเป็นท่าอื่นนะครับ เพราะอะไรที่คุณเกลียดคุณจะไม่ทำมันครับ ในระยะยาวนะครับ คุณจะไม่ทำมัน วันไหนที่คุณหมดแรงบันดาลใจนะครับ ท่าที่คุณเกลียดก็เป็นท่าแรกที่คุณจะตัดออกจากตารางนะครับ ส่วนของอาหารเสริมนะครับ อย่างเช่นพวกเวย์โปรตีน ถ้ามันเป็นรสชาติที่คุณไม่ชอบ มันหวานเกินไปกินแล้วเลี่ยนให้เปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รวมกันแล้วเราต้องทำมันนานๆนะครับ อย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันโหดเกินไป คุณจะไม่ประสบความสำเร็จครับ นั่นแหละครับ ห้า อันดับที่สำคัญที่สุดในการสร้างรูปร่างที่ดีขึ้นนะครับ อย่าลืมครับว่ามันสำคัญทั้ง ห้า เพียงแต่ว่าเราต้องมองที่ความสม่ำเสมอเป็นหลักนะครับ อะไรที่คุณเลือกที่จะมาทำนะครับ ถามตัวเองเหอะว่าจะทำแบบนี้ได้นานๆไหม ถ้าคำตอบก็คือไม่ ก็อย่าได้เริ่มต้นหาอะไรอย่างอื่นแทนดีกว่านะครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notifications แล้วก็มีคำถามหรือคอมเมนต์นะครับ ทิ้งไว้ข้างล่างก็ได้ครับ แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าเวลาเดิม สองทุ่ม สวัสดีครับ